เมื่อจิตใจและร่างกายต้องการให้ทะเลเยียวยา วันนี้ชิลไปไหนเลยขอพาเพื่อนๆ ไปเช็คอินกับ สิบห้า ที่พักหัวหินชะอำ เดินลงสระได้จากหน้าห้อง บอกเลยว่าดีกรีความฟินนั้นเต็มสิบแบบไม่มีหักเลยค่ะ ดูกันเอาไว้พร้อมเมื่อไหร่ก็หยิบบิกินี่ตัวเก่งใส่กระเป๋า ไปนอนแช่น้ำฟินๆกันดีกว่า เริ่มกันที่ Rest Detail Beach Village ที่พักหัวหินสุดชิลติดริมทะเลใจกลางเมืองหัวหิน จุดเด่นของที่นี่ก็คือสไตล์การตกแต่งแบบ tropical ที่เรียบหรูดูคลาสสิก กับห้องพักที่มีให้เลือกถึง เจ็ด แบบ เจ็ด สไตล์ โดยเฉพาะไฮไลท์อย่างห้อง Pool Village ที่มาในคอนเซปต์หมู่บ้านตากอากาศริมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ โดยจะแยกโซนออกมาจากห้องพักแบบอื่นๆ เป็นโซนห้องพัก ไพรเวท โดยเฉพาะ โดยจุดเด่นของห้องพักนี้ก็คือเราสามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้จากหน้าห้องได้เลยค่ะ และยังมี sunbed ริมสระหน้าห้องพักทุกห้องแบบส่วนตัว ไม่ต้องกลัวว่าจะจับจองมุมพักผ่อนชิลๆไม่ทัน ที่สำคัญภายในห้องพักมี space กว้างขวาง พร้อมยังมีอ่างอาบน้ำให้เรานอนแช่กันชิลๆอีกด้วยค่ะ Cape Nidra หัวหิน ที่พักหัวหินบรรยากาศสุดโรแมนติก ที่มาพร้อมกับห้องพักที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวทุกห้อง ตื่นปุ๊บเดินลงจากเตียงนอน ก้าวลงสระได้เลยทันที ที่นี่เป็นโรงแรมหรูขนาดเล็กที่โดดเด่นและสวยงาม จนได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสมาชิก Small Luxury Hotels of the World ภายในห้องพักตกแต่งเรียบหรูแบบคลาสสิก โดยห้องพักของที่นี่จัดว่ากว้างกว่าที่พักอื่นๆในหัวหิน เริ่มต้นที่ขนาด แปดสิบ ตารางเมตร มาพร้อมกับระเบียง outdoor และสระว่ายน้ำ ให้เราลงแช่ได้แบบส่วนตัวตลอดทั้งวัน ที่สำคัญยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางริมทะเล ฟิตเนส ห้องอาหารและบาร์บรรยากาศดีวิวทะเล ที่เสิร์ฟเมนูอาหารสไตล์ฟิวชั่นอร่อยๆกันอีกด้วยค่ะ Kundala Beach Resort หัวหิน ที่พักติดริมทะเลชายหาดเขาตะเกียบหัวหินสุดฟิน บรรยากาศแบบ Exclusive เพราะที่นี่เขามีห้องพักเพียง สิบห้า ห้องเท่านั้น โดยมีห้องพักให้เลือกหลากหลายสไตล์ ทั้งห้อง Private Pool Suite ห้องสวีทพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว ขนาดพื้นที่กว้างขวางถึงกว่า แปดสิบ ตารางเมตร นอกจากนี้ยังมีห้องพักแบบพูลวิลล่า วิลล่ารูปทรงกลมที่ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบจากหอยนอติลุส ที่มาพร้อมกับจุดเด่นคือสามารถเปิดประตูห้อง แล้วเดินลงแช่บ่อจากุซซี่ออนเซ็นขนาดใหญ่ ที่มีทั้งบ่อน้ำอุ่นและน้ำเย็น ได้เพียงแค่ก้าวเดียวจากห้องพักเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะชอบห้องพักแบบมีสระส่วนตัวหรือบ่อออนเซ็นแบบรวม ที่นี่ก็ตอบโจทย์ให้เลือกมาผ่อนคลายได้ทุกสไตล์เลยล่ะค่ะ อินเตอร์คอนติเนนทัลหัวหินรีสอร์ทที่พักหรูระดับ ห้า ดาวติดริมทะเลชายหาดหัวหิน มีให้เลือกทั้งห้องพักฝั่งที่อยู่ติดกับถนนเพชรเกษม และห้องพักโซนติดทะเล ห้ามพลาดกับห้องพักไฮไลท์อย่างห้อง Premier Pool Terrace ห้องพักสุดหรูเดินลงสระได้จากห้องนอน ขนาดพื้นที่ห้องประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ตารางเมตร เหมาะสำหรับคู่ฮันนีมูนสุดๆ มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีอ่างอาบน้ำสุดสวีทกลางห้อง ที่สำคัญเปลี่ยนชุดบิกินี่แล้วกระโดดลงน้ำได้จากห้องนอน แบบไม่ต้องเดินไปสระให้เมื่อยเลยล่ะค่ะ โดยสระน้ำนี้เป็นสระแยกออกจากสระรวมของที่พักอีกด้วย เรียกได้ว่าส่วนตัวสุดๆไปเลย หากใครลงเล่นน้ำในสระจากหน้าห้องยังไม่จุใจ ลองไปเล่นสระใหญ่มองวิวทะเลชิลๆก็ดีไปอีกแบบค่ะ ซึ่งบริเวณริมสระรวม มีซุ้มที่นั่งให้เราอาบแดดจิบเครื่องดื่มเย็นๆกันอีกด้วย โซโซฟิเทลหัวหิน ดีไซน์ hotel สุดเก๋ ที่ตั้งอยู่ริมทะเลโซนชายหาดชะอำตอนเหนือ บรรยากาศสงบเงียบและเป็นส่วนตัว มาพร้อมกับห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบ จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า ห้อง เก้า room type แต่ถ้าใครอยากได้ห้องพักที่สามารถเดินลงสระได้จากหน้าห้อง แนะนำจองห้องโซ Lofty Pool Access ห้องพักที่สามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้จากห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนี้ตั้งอยู่ติดกับสระว่ายน้ำ signature สระว่ายน้ำหลักของรีสอร์ท ภายในมีขนาดกว้างขวาง แบ่งพื้นที่เป็นห้องนอน โซนนั่งเล่น ตรงกลางห้องมีอ่างอาบน้ำทรงกลมสุดโรแมนติก ห้องน้ำแยกเป็นห้องอาบน้ำและห้องสุขาเป็นสัดส่วน ส่วนเครื่องนอนที่นี่เขาใช้แบรนด์ระดับโลกอย่าง My Bed ดูดวิญญาณสุดๆเลยค่ะ นอนแล้วไม่อยากตื่นกันเลย นอกจากนี้ยังมีตู้ทรงกระเป๋าเดินทางอันใหญ่ ติดทีวีจอ แอล ซี ดี ไว้ ความพิเศษคือตู้สามารถหมุนได้ เราจึงสามารถนอนแช่น้ำในอ่าง พร้อมดูทีวีไปด้วยได้แบบชิลๆ เชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา ที่พักหรู ห้า ดาวติดริมชายหาดชะอำ ที่มาพร้อมกับไฮไลท์อย่างมีสระว่ายน้ำลากูนขนาดใหญ่ ความยาวถึง ห้าร้อยหกสิบ เมตร ที่คดเคี้ยวทั่วบริเวณรีสอร์ท ตั้งแต่ล็อบบี้จนถึงหน้าชายหาด ล้อมรอบด้วยห้องพักที่หันหน้าเข้าสู่สระว่ายน้ำ โดยมีสะพานเชื่อมระหว่างพื้นที่บริเวณเกาะกลาง ที่ออกแบบให้เป็นรูปร่างคล้ายกีตาร์ขนาดยักษ์เมื่อมองจากมุมสูง ที่นี่มีห้องพักทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ห้อง แบ่งเป็น แปด room type แต่ห้องพักไฮไลท์ก็คือห้อง Lagoon Access ที่เราสามารถเดินลงสระได้จากห้องพักได้เลยชิลๆ ทุกห้องมองเห็นวิวสระว่ายน้ำสีฟ้าที่ไหลเชื่อมผ่านด้านหน้าระเบียงห้อง ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมสมกับเป็นโรงแรม ห้า ดาว ทั้งแอร์ ทีวี ตู้เย็น มินิบาร์ กาน้ำร้อน โทรทัศน์ ไดร์เป่าผม และห้องน้ำในตัวที่มีอ่างอาบน้ำและเครื่องทำน้ำอุ่นสะดวกสบาย และยังมีห้องอาหารและบาร์ริมชายหาดให้เราได้เพลิดเพลินกันถึง สี่ ห้อง เรียกว่าพักที่นี่แล้วไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ยังได้ค่ะ หัวหิน แมริออท รีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรมสุดหรูระดับ ห้า ดาว ที่ตั้งอยู่ริมชายหาดหัวหิน เป็นโรงแรมที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและทันสมัย โดยเฉพาะใครที่มองหาสถานที่พักผ่อนกับคู่รักหรือแม้แต่ครอบครัว ที่นี่ก็มีห้องพักตอบโจทย์ให้เลือกหลากหลายสไตล์ โดยเฉพาะห้อง Deluxe Pool Access ขนาด สามสิบเก้า ตารางเมตร ห้องพักเตียง king size ที่มีระเบียงส่วนตัวพร้อมทางลงสระว่ายน้ำลากูนได้จากหน้าห้อง มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นชุดคลุม รองเท้า slipper ร่ม ตู้เซฟ อุปกรณ์อาบน้ำของทัน บลูทูธ เตารีดและที่รองรีด และมินิบาร์ เรียกว่ามีครบทุกอย่างสมกับเป็นที่พักระดับ ห้า ดาวเลยจริงๆค่ะ มาต่อด้วยที่พักดีไซน์สวยเก๋ที่ตั้งอยู่ติดริมทะเลระหว่างชะอำกับหัวหิน กับเชอรีสอร์ทที่มาพร้อมกับห้องพักบรรยากาศสุดฟิน มีให้เลือกถึง สี่ room type ทั้งห้องพักวิวทะเลและวิลล่าในสวนบรรยากาศเป็นส่วนตัว แต่ถ้าใครชอบนอนแช่น้ำแนะนำจองห้อง The Pool Paradise ห้องพักขนาดกว้างขวางถึง หกสิบ ตารางเมตร ที่มีไฮไลท์คือบ่อแช่ตัวระบบน้ำเกลือที่อยู่ติดกับระเบียงหน้าห้อง สามารถเปิดประตูลงไปเล่นน้ำคลายร้อน ผ่อนคลายได้ตลอดทั้งวันค่ะ นอกจากนี้ภายในห้องพักยังมีอ่างอาบน้ำให้นอนแช่น้ำอุ่นได้ชิลๆ หรือถ้าอยากได้วิวทะเลก็สามารถไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำส่วนกลางริมทะเลของรีสอร์ทที่มาพร้อมกับมุมที่นั่งแบบ daybed ยื่นออกไปบริเวณชายหาด เวลาที่น้ำขึ้นเหมือนเราได้นั่งชิลอยู่บนผืนน้ำของท้องทะเลเลยจริงๆค่ะ รีสอร์ทเดอะพาสคานีที่พักหัวหินสุดน่ารัก บรรยากาศสุดชิลใจกลางย่านเขาตะเกียบหัวหิน มาเช็คอินที่นี่แล้วเราจะได้ฟินกับมุมถ่ายรูปชิคๆ เหมือนไปเที่ยวเมืองตากอากาศริมทะเลที่กรีซหรืออิตาลีเลยล่ะค่ะ ห้องพักไฮไลท์ของที่นี่คือห้อง Pool Access ห้องพักดีไซน์เก๋ที่มีพื้นที่ใช้สอยกว่า สามสิบห้า ตารางเมตร สิ่งอำนวยความสะดวกจัดเต็ม ทั้งแอร์ ทีวี ตู้เย็น มินิบาร์ และฟรี Wi-Fi โดยห้องนี้จะมีจุดเด่นอย่างชานระเบียงชมวิวส่วนตัวหน้าห้องพัก ที่สามารถเดินลงสระว่ายน้ำส่วนกลางได้เลย แถมยังมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆในรีสอร์ทอีกเพียบเลยล่ะค่ะ The Blue Sky Resort หัวหิน ที่พักหัวหินติดทะเลอีกแห่ง ที่มาพร้อมกับดีไซน์ดิบเท่สไตล์เรโทร ภายใต้คอนเซปต์การหลอมรวมความทันสมัยของสถาปัตยกรรม และธรรมชาติแห่งท้องทะเล โดยตัวรีสอร์ทตั้งอยู่โซนชายหาดเขาเต่าในซอยหัวหิน หนึ่งร้อยหนึ่ง อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองหัวหินมากนักค่ะ สามารถเดินทางไปเที่ยวในที่ต่างๆได้สะดวกสบาย และยังมีห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งอยู่ตรงกลาง ใครชอบว่ายน้ำแนะนำจองห้องสวีทพูล ห้องสวีทที่มาพร้อมพื้นที่กว้างขวางถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ภายในแบ่งพื้นที่เป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น และห้องน้ำที่มีอ่างพร้อมระเบียง ที่สามารถเปิดประตูลงสระว่ายน้ำส่วนตัวได้เลย หรือถ้าอยากประหยัดงบก็อาจเลือกจองห้องพักแบบดีลักซ์ที่ติดกับสระว่ายน้ำรวมตรงส่วนกลางแทนก็ได้ค่ะ ไมด้าเดอะซีหัวหิน ที่พักชะอำสุดเก๋สไตล์คอนโดริมทะเล ตกแต่งแบบโมเดิร์นทันสมัย คือเน้นพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบาย ให้ความรู้สึกเหมือนเราได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านเลยล่ะค่ะ โดยที่นี่มีห้องพักให้เลือกมากถึง สิบสอง room type ไฮไลท์ก็คือห้อง duplex pool access ห้องพักแบบใกล้ชิดติดสระว่ายน้ำชนิดที่เปิดประตูปุ๊บ ก็ก้าวลงสระว่ายน้ำได้เลยทันที ห้องนี้มาพร้อมพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมากถึง เจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ลักษณะเป็นห้องพักแบบ duplex มีทั้งหมด สอง ชั้น ภายในตกแต่งสไตล์โมเดิร์น เพดานสูงโปร่ง โดยชั้นล่างเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัวและห้องอาหาร ด้านนอกมีระเบียงและโซฟาเบดสำหรับนอนอาบแดดเก๋ๆ ส่วนชั้นบนเป็นห้องนอนที่มาพร้อมเตียงนุ่มๆขนาด king size มีให้เลือกทั้งแบบ หนึ่งถึงสาม ห้องนอน จะมาสวีทกับคนรู้ใจ กลุ่มเพื่อน หรือมาพักผ่อนกับครอบครัวก็ตอบโจทย์ลงตัวทุกสไตล์ ไอสนุกหัวหินรีสอร์ทแอนด์สวีท เป็นที่พักหัวหินเปิดใหม่ในโซนเขาตะเกียบ มาพร้อมห้องพักดีไซน์เก๋สไตล์โมเดิร์น มีให้เลือกเช็คอินกันถึง เก้า รูปแบบด้วยกัน ใครชอบว่ายน้ำแนะนำจองห้อง Pool Access Suite ห้องสวีทติดริมสระว่ายน้ำบริเวณชั้นหนึ่ง ซึ่งมีทางเดินลงสระว่ายน้ำส่วนตัวจากระเบียงห้อง สามารถเปิดประตูระเบียงเดินลงสระได้เลยชิลๆ ภายในมีขนาดกว้างขวางถึง หกสิบเจ็ด ตารางเมตร มาพร้อมอ่างอาบน้ำให้เราได้นอนแช่น้ำผ่อนคลาย แต่ถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวยิ่งขึ้น ที่นี่ก็ยังมีห้อง Private Pool Suite ห้องสวีทแบบ duplex สองชั้น ซึ่งตั้งอยู่บนชั้นบนสุดของโรงแรม มาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวบนดาดฟ้า ให้เราแช่น้ำชมวิวจากมุมสูง บอกเลยว่ามาพักที่นี่แล้ว จะติดใจจนไม่อยากกลับบ้านกันแน่นอนค่ะ มาต่อกันกับ The By High หัวหิน ที่พักขนาด สิบห้า ห้อง ที่ตั้งอยู่ในซอยอ่าวหัวดอน สิบเจ็ด โซนเขาตะเกียบ แม้ตัวที่พักไม่ติดทะเล แต่เราสามารถเดินไปทะเลได้จากที่พัก ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ฟังเพลงยังไม่ทันจบก็ถึงทะเลแล้วค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือบรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทุกห้องมีระเบียงชมวิวและโต๊ะนั่งสำหรับอ่านหนังสือชิลๆ เหมาะสำหรับวันพักผ่อน หนีกรุงมานอนเล่นสักคืนสองคืน The Serenity หัวหิน by ดีวารี โรงแรมขนาดอบอุ่นไม่ใหญ่มากใจกลางอำเภอหัวหิน ตกแต่งกึ่งโมเดิร์นไทย มินิมอลง่ายๆสไตล์ปูนเปลือย คุมโทนด้วยโทนสีเขียวขี้ม้า ดูอบอุ่นดูสบายตา สมกับความหมายของ Serenity ที่แปลว่าความเงียบสงบ เรียบง่ายเหมาะแก่การพักผ่อน ทางเดินเข้าล็อบบี้หน้าตาละม้ายคล้ายกับชานชาลาสถานีรถไฟหัวหิน แลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัด น่ารักเหมาะแก่การใช้เป็นมุมถ่ายรูปมากๆเลยล่ะค่ะ ในส่วนของสระว่ายน้ำของ Serenity นั้น เป็นขนาดยาว สิบเจ็ด เมตร กว้าง ห้า เมตร พาดผ่านห้องพักแบบ Pool Access ทุกห้อง โดยตรงกลางยังมีสะพานเล็กๆ ไว้เป็นทางเดินเชื่อมเข้าตัวตึกได้อีกทาง หรือหากใครอยากออกไปเที่ยว ทางโรงแรมก็มีรถรับส่งขนาด เก้า ที่นั่ง ไปยังหอนาฬิกาใจกลางหัวหินฟรี ถึง สาม รอบต่อวัน คือ สิบเอ็ด นาฬิกา สิบเจ็ด นาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา รวมถึงยังมีพี่ๆพนักงานคอยให้คำแนะนำที่เที่ยวในหัวหิน สำหรับคนไม่รู้จะไปที่ไหนอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายกับ The Smile Loft หัวหิน ที่พักหัวหินสุดชิคสไตล์โมเดิร์นลอฟต์ พร้อมสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหัวหิน ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างตลาดซิคาด้า ห้างบลูพอร์ต และชายหาดหัวหิน โดยใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ห้า นาที ที่นี่มีห้องพักให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบ ห้อง สาม room type ไฮไลท์คือห้อง Pool Access ห้องพักชั้นล่างติดสระว่ายน้ำ ที่เราสามารถเปิดประตูระเบียงห้องมาปุ๊บ ก็ลงเล่นน้ำในสระได้เลย ภายในห้องตกแต่งสวยเก๋สไตล์ลอฟต์โดนใจวัยรุ่น มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่จำเป็นแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น ทีวี ตู้เย็น ตู้เซฟ นอกจากนี้ภายในบริเวณรีสอร์ทยังมีมุมถ่ายรูปชิคๆอีกเพียบ รับรองว่าถูกใจสาวๆที่ชอบถ่ายรูปอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา